วันนี้นะฮะก็มี แขกมาเยี่ยมนะครับ ไม่รู้เขาเป็นใครครับ แอบมาเยี่ยมผมงงมากเลยครับ ฉันมีผลิตภัณฑ์สักอย่างหนึ่งอะอยากทำOTOPฉันต้องทำยังไงบ้างครับ
ย่างเข้าไปเลยค่ะบ่ต้องย่านเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็สิมีอยู่3คนนี่ล่ะเป็นกันเองทุกคนติดต่อกับใครก็ได้นะคะ
ครับ อ๋อ อ๋อ
มื้อนี้มาหาเอาหนูครับโอ้แม่น
<laughs>
วันนี้มา จัดเก็บข้อมูลการเลี้ยงหนูค่ะ
อ๋อเดินทางมาจากไสครับผม
จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยภูมิครับ
โอ้มาจากจังหวัดเลยเหรอครับ ถ้ามีคนสนใจครับอยากเอาผลิตภัณฑ์ไปนำเสนอหรือยังไงครับทางนี้จะช่วย support อะไรได้บ้างครับผม
อ๋อของเราก็จะมีในเรื่องของการช่วยแนะนำเรื่องการตลาดออนไลน์ค่ะคือการโปรโมตออนไลน์ก็คือจะมีทำคลิปถ่ายภาพ
ครับผม ครับ
แล้วก็แต่งภาพให้ด้วยค่ะ
หนูขาวนะคะ หนูมันนะคะ
หนูแซ่บนะคะ
หนูใหญ่นะคะ
มากินหนูนะคะ
<laughs> อันนี้นะครับก็จะเป็นโมเดลนะครับโมเดลที่ เป็นแฟรนไชส์นะครับ ก็จะมีเต็นท์นะครับ 3x3 นะครับ 3x3 1 ตัวนะครับแล้วจะมีเคาน์เตอร์นะครับ อันนี้ก็ประมาณ 35,000 บาทนะครับ จริงๆก็คือทั้งหมดมันประมาณ 40,000 นะครับ แต่ว่า ผมก็คือเหลือแค่ 35,000 นะครับ ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะฮะก็มี แขกมาเยี่ยมนะครับ ไม่รู้เขาเป็นใครครับ แอบมาเยี่ยมผมงงมากเลยครับ เดี๋ยวผมไปแนะนำรู้จักแต่ละคนนะฮะเขาเป็นใครนะฮะ
เอาหนูไหมคะ
<laughs> สวัสดีครับ ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อบอยครับ
ชื่อบอยวันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้มา จัดเก็บข้อมูลการเลี้ยงหนูค่ะ
อ๋อเดินทางมาจากไสครับผม
จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยภูมิครับ
โอ้มาจากจังหวัดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
มาจากจังไหนครับเนี่ย
นั่งรถมาค่ะ
นั่งรถมา <laughs> นี่ครับวันนี้ก็มาหลายท่านนะครับ ก็ขอบคุณครับที่มาเยี่ยมชมฟาร์มครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อแปมค่ะ
ชื่อแปมครับ มีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมไหมครับ
เออ หนูแซบนะคะ
ดูแชมป์นะครับ <laughs> วันนี้มาในงานในเรื่องอะไรครับ วันนี้มาทำอะไรครับ
อ๋อวันนี้มาทำคอนเทนต์เรื่องการเลี้ยงหนูค่ะ
อืม
การเพาะฟาร์มหนู
ครับ อ๋ออย่าเพิ่งหนีครับอย่าเพิ่งหนีครับ
<laughs> ค่ะก็ได้ข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงหนู
ครับ
ด้วยค่ะแล้ว
มีโครงการอะไรมาครับนี่ก็คือเรา มาทำไมถึงมาทำ คอนเทนต์กับหนูหรือทำทุกอย่าง
อ๋อที่จริงทำทุกอย่างเกี่ยวกับสินค้า OTOP อยู่แล้วค่ะแต่ว่าหนูนี่คือเราไม่ค่อยเห็นทำแปรรูปส่วนมากเราจะเห็นว่าแค่เลี้ยงอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับผม ครับ ครับ
แต่ว่าของที่นี่มีแปรรูปแล้วก็มีขายแฟรนไชส์ด้วยค่ะ
อืมอยากติดถ้าอยากไปดูไปติดตามช่องทางไหนได้บ้างครับเนี่ย
ก็จะมี Facebook โอ้โห OTOP OTOP ชัยภูมิค่ะแล้วก็มี YouTube โอ้โห
อ๋อ
OTOP OTOP ชัยภูมิเหมือนกันชื่อเดียวกัน
โอ้โห โอเคเลยครับต้องไปติดตามเลยนะ กด Subscribe ด้วย
ขอบคุณค่ะ
โอเคเยี่ยมนะครับทางนี้ครับสวัสดีครับชื่อน้องอะไรครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อแอนค่ะ
ชื่อนกค่ะ
ครับ เอาคือเฝ้าทีละคนมันต้องอาย
บอ เราเป็นฝาแฝด
ฟ้าเฟด วันนี้มารู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกสนุกค่ะ
สนุกค่ะ
สนุกเอ๊ะยังสนุกครับผม
ดูหนู
ดูหนู
เล่นกับหนู
เล่นกับหนูครับแล้วคือตอนแรกคือผมเคยเห็นหน้านะตอนผมไปออกบูธที่โรบินสันเนาะเคยเห็นหน้าทีมงานเกือบทุกคนแล้วฮะแต่ว่า วันนี้ฮะที่เข้ามารู้สึกยังไงบ้างกับฟาร์มหนูเราเป็นรุ่นยุคใหม่เนาะให้หนูเป็นยังไงเนาะบางคนก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าหนูเขาเลี้ยงยังไง
คิดว่าเหมือนจะเลี้ยงเหมือนไก่ ที่เหมือนจะทำ
อืม
ค่ะแบบรวมกัน
เป็นเหมือนเล้า ใช่
อ๋อพอมาถึงรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ก็
ก็ตั้งแต่เข้ามาค่ะ รู้สึกว่าแบบ ไม่ค่อยได้กลิ่นค่ะ ถ้าเราแบบไม่ได้เปิดตอนแรกคิดว่าแบบมาถึงจะแบบเป็นฟาร์มเงี้ยเหมือนแบบเวลาเรา
เออ เออ
เลี้ยงไปฟาร์มม้าหรืออะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะได้แบบกลิ่นแบบเปิดออกมาตั้งแต่นั้น
อ๋อ ครับเดินเข้ามาจะเห็นเลยถ้าเป็นการเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันจะมีกลิ่นแรงเหมือนเลี้ยงไก่อะไรเงี้ยเข้าไปจะรู้สึกมีกลิ่นแต่เข้ามานี่คือมันเงียบไม่มีอะไรเลย
ใช่ค่ะแต่อันนี้
ถ้าไม่เปิดปอดูก็ไม่เห็นอะไรใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับไปทางนี้นะครับไปข้างหลังครับผม
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็เตรียมครับบูธอบโอ่งไว้เรียบร้อยนะครับ เราก็มาจำลองไว้นะครับแบบนี้เลยครับแบบนี้นะครับให้ทีมงานมาดูนะครับเพราะว่าแขกมาไกลครับนี่อันนี้มาทางนี้นะครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ชื่อพี่หยังเนาะครับเนาะ
ครับไอกิจครับไอกิจครับ
ไอกิจให้สัมภาษณ์ภาษาไทยหรือภาษาลาวครับผมภาษาอีสาน
ครับภาษาอีสานครับไอกิจนะครับมาจาก
ภาษาอีสานจังแข็งแรง
ครับผมมาจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอำเภอบ้านแท่นครับผม
อำเภอบ้านแท่นครับผม
ครับผมจังหวัดชัยภูมิมาเลยครับ
ครับผม
มันนี่มาหาเอาหนูครับโอ้งั้นมาหาเบิ้งหนูครับ
<laughs> มาเบิ่งหนู
ครับมันนี่แล้วก็ได้ลอง เบิ้งการเลี้ยงหนูนะครับได้ลอง ชิมผลิตภัณฑ์นะครับที่เป็น
ครับ
ที่แปรรูปเรียบร้อยแล้วครับ ผมที่ของทางฟาร์มหนูพุกใหญ่เอามาให้กินนะครับ
ครับ ครับผม
หนูอบโอ่งแซ่บแซ่บ
โอ้แซ่บแซ่บ
กรอบกรุบกรับกรุบกรับนะหางก็
อ่า
ผมเฝ้ากินหางก่อนหมูเลย
<laughs> ครับผม
ย่านเขามาหยาด
300เด้อครับเด้อ300เด้อ
300จิเอาจิส่งบินไปใส่ครับส่งบินไปเบิกกับพ่อหนาจิ๋วนะครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนครับผม
มาจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านแท่นเหมือนพิจิตรค่ะ
อ๋อครับติดตามกันมาผู้ใดตัวมาครับเนี่ย
ค่ะ <laughs> หลงทางมาค่ะ
หลงทางมาอ๋อโอเคครับนี่อันนี้ฝั่งนี้ครับนี่เป็น หัวเรือใหญ่ครับสวัสดีครับ
โอ้ยอย่าว่าใหญ่แม่ตัวน้อยกว่าหมู่
ตัวน้อยครับชื่ออะไรครับผม
ค่ะชื่อจิ๋วนะคะ
ไม่เห็นอีกอย่างเลยเนี่ยปิดทั้งปากทั้งงาทั้งเวน
อีหยัง มันโควิด
ครับ โอโควิดครับผม
เปิดได้ก็อยู่ห่างกัน8 เมตรด้วยนะ
อะไรนะคะ
ครับอันนี้ก่อนที่จะเข้ามาครับพาทีมงานเข้ามาแล้วมาเห็น ของฟาร์มที่นี่ครับรู้สึกไงบ้างครับ
ก็จริงๆฟาร์มที่นี่อะค่ะได้เข้ามาหลายรอบแล้วเนาะมาทีไรก็รู้สึกประทับใจนะคะ
ครับ ครับผม
หนูก็หลายนะคะเจ้าของก็เป็นกันเองน่ารักนะคะ
โอเคครับผม
ก็ พาหนูมาเบิ่งหนูเนาะ
พาหนูมาเบิ่งหนู
พาหนูมาเบิ่งหนูค่ะ
ครับผมอยากเชิญชวนนะคนอำเภอบ้านเฮาครับให้เฮ็ดอีหยังเนี่ยครับเกี่ยวกับ OTOP หรืออย่างต่างๆครับคุณมีความสามารถอะไร คุณต้องการโชว์สร้างรายได้เนี่ยครับสามารถต้องติดต่อถ้าเราเอ่ยว่า ฉันมีผลิตภัณฑ์สักอย่างหนึ่งอ่ะอยากทำ OTOP อ่ะฉันต้องทำยังไงบ้าง
อ๋อก็
โอเคครับ
เบื้องต้นนะคะก็สำหรับใครที่สนใจอยากจดทะเบียน OTOP หรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับงาน OTOP อะค่ะก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านแท่นนะคะ
ครับผม ครับ
ย่างเข้าไปเลยค่ะบ่ต้องย่านเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็สิมีอยู่3คนเนี่ยล่ะเป็นกันเองทุกคนติดต่อกับใครก็ได้นะคะเหมือนที่ฟาร์มหนูพุกใหญ่เข้าไปตอนนั้นเนาะได้เจอกันครั้งแรกนี่น่าสิเป็น2
ครับ อ๋อ อ๋อ ครับ ครับ
ปีที่แล้วบ่เหรอประมาณนั้นเนาะก็อยู่ดีๆก็เข้าไปเลยก็ได้พ้อกันนะคะได้เป็นเครือข่ายกันเนาะ
ครับผม อยู่ดีก็เข้าไปเลย โอเค
ก็สามารถจดได้ทั้งเหมือนลักษณะเป็นหนูแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นพวกแปรรูปก็ได้เช่นเดียวกัน
ครับ ครับ ทาง OTOP ครับส่งเสริมอะไรบ้างครับมีอะไรจะประชาสัมพันธ์ไหมครับ
ก็ในส่วนของ OTOP บางทีพี่น้องของเราทุกวันนี้ค่ะบางทีก็ทำอยู่บ้านเนาะไม่มีที่ขายอะไรต่างๆก็
ครับ
สามารถติดต่อทางสำนักงานได้ก็สิพยายามหาตลาดซอย
เยี่ยมครับขนาด
ขายได้
ผมก็คือมี
หน้า
OTOP พายออกบูธโรบินสันก็ไป
อ่าใช่ใช่
ครับผมพัฒน
ได้
ออกบูธใช่แล้วก็มีพัฒนาด้วย
ารูปแบบผลิตภัณฑ์ครับพัฒนา
ครับ
บรรจุภัณฑ์
ไอ้ บรรจุภัณฑ์พวกนี้ครับที่ส่งเสริมให้ความรู้แบบนี้ครับผมที่มี
ครับ ครับผม
ทีมงานที่มีความรู้มาให้ ความรู้และก็ส่งเสริมการพัฒนาครับบรรจุภัณฑ์ครับผมให้พี่น้อง
ครับ ครับผม อ่า
ได้ มีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วครับผม
โอเคก็คือ
มีการขยายตลาดครับผม
พัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็ส่งเสริมการตลาด
ครับผม
โอเคครับนี่ครับอันนี้ก็คือพัฒนาชุมชนมีทุกอำเภอเนาะมีทุกอำเภอจังหวัดนะครับก็ท่านใดที่แบบว่า
ครับทุกอำเภอครับติดต่อทุกอำเภอครับ
อยากลองว่าตัวเองมีฝีมืออะไรเนาะ
ครับ
จากสารอะไรต่างๆครับหรือทำอะไรสักอย่าง
ครับ
เข้าไปได้ทุกอย่างเลย
ที่แบบว่า ไปได้ทุกอย่างลองไปเสนอดูนะครับแล้วก็ลองดูว่าถ้าเราทำแล้วไม่รู้จะขายที่ไหนนะครับลองไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อเหลือท่านนี้ครับยังสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรครับผม
ชื่อน้องนุ่มนิ่มค่ะ
ไม่ยังแบบเนี่ย
มาศึกษาดูงานกับพวกพี่ๆค่ะ
อ๋อครับยังเรียนอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
อยู่ปีไหนแล้วครับ
อยู่ปี 4แล้วค่ะ
โอ้โหนุ่มนิ่มจริงๆครับตอนนี้ครับโอเคครับ
<laughs>
โอเคครับขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมครับทางหน่วยงานเราอะครับถ้ามีคนสนใจครับอยากเอาผลิตภัณฑ์ไปนำเสนอหรือยังไงครับทางนี้จะช่วย support อะไรได้บ้างครับผม
อ๋อของเราก็จะมีในเรื่องของการช่วยแนะนำเรื่องการตลาดออนไลน์ค่ะคือการโปรโมตออนไลน์ก็คือจะมีทำคลิปถ่ายภาพ
ครับผม ครับ
แล้วก็แต่งภาพให้ด้วยค่ะ
อืมครับผม
โปรโมตให้ก็จะช่องทางของเราก็จะมี Open Chat ค่ะของจังหวัด
ครับ
OTOP
ครับ
แล้วก็จะมีเฟซบุ๊กของเราก็จะมีเฟซบุ๊กสพจจังหวัดชัยภูมิค่ะก็คือสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยภูมิ
ครับ ครับ
แล้วก็มีเฟซบุ๊กของพวกเราคือโอ้โห OTOP OTOP ชัยภูมิ
ครับ ถ้าสนใจก็คือสามารถแชทไปถามไปอะไรได้ใช่ไหมครับมีเบอร์ติดต่อไหมครับ
ได้ค่ะ ติดต่อได้ก็ <chuckles> <laughs> ก็สามารถติดต่อทางสำนักงานพัฒนาชุมชนของแต่ละอำเภอ
ครับ
ก็ได้หรือว่าจะ
ครับ
ติดต่อทาง Facebook ก็ได้ค่ะถ้าเพราะว่าทีมงานของเรามีทั้งหมด5คนพวกเราจะ
ครับ
มีรับผิดชอบ แต่ละอำเภออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือทีมนี้จะเป็นทีมในตัวจังหวัดรับผิดชอบแต่ละอำเภออีกรอบนึงนะครับในการดูแลว่า
จะมีพื้นที่ของใครของ ใช่ค่ะ
สินค้า OTOP จากชุมชนไหนจากหมู่บ้านจากอำเภอไหนนะครับ
ใช่
แล้วก็มาพัฒนาอะไรได้บ้าง
ใช่ค่ะก็คือ
อ๋อครับ
พวกเราจะเน้นเริ่มจาก ผู้ประกอบการที่เป็นแบบวัยเตาะแตะก่อน
ครับ
ค่ะอันนี้คือเป้าหมายหลัก
เป้าหมายหลัก
ใช่แต่ว่าถ้าอันไหนที่มีอะไรที่น่าสนใจและแปลกใหม่อะค่ะที่ทางจังหวัดยังไม่ได้ทำให้เราก็จะลงพื้นที่มาโปรโมตให้อีกทีหนึ่งค่ะ
อืม โอเคครับเยี่ยมมากครับนี่ก็คือจริงๆหน่วยงานหลายๆหน่วยงานของรัฐก็คือส่งเสริมหลายๆอย่างเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่คนจะเข้าไม่ค่อยถึงจะไม่ค่อยรู้เลยว่าเขาส่งเสริมอะไรบ้าง
ว่ามี ใช่
เนี่ยผมได้เข้าไป OTOP ผมรู้สึกว่าว้าวมากกับการสนับสนุนช่วยเหลือต่างๆนะครับ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นชุดแฟรนไชส์ของเราครับจะมีเต็นท์นะครับ 3x3 1ใบแล้วก็มีบูธนะครับเนี่ยบูธตรงนี้ทั้งหมดเลยครับจะเป็นเคาน์เตอร์ให้นะครับมีโอ่งนะครับมีตู้เย็นนะครับมีทุกอย่างครับให้คือเอาไปก็สามารถพร้อมขายเลยเอาเชิญครับผมเชิญ นี่ครับอันนี้ก็ทีมงานเข้ามา
เซตนี้ราคาเท่าไหร่คะ
เซตนี้ทั้งหมดเซตนี้รวม 35,000 ครับผม 35,000 พร้อมหนูด้วยทุกอย่าง
หนูอ๋อ35,000ได้หนูประมาณกี่ชุดคะ
หนู100ตัวครับ
โอ้ คุ้มมาก
ครับหนู100ก็คือต้นทุนนะครับ ต้นทุน ของสินค้าทั้งหมดคือต้นทุนทั้งหมดมัน 40,000 นะครับทั้งหมด
หนูขาวนะคะ หนูมันนะคะ
หนูแซ่บนะคะ
หนูใหญ่นะคะ
มากินหนูนะคะ
อันนี้นะครับก็จะเป็นโมเดลนะครับโมเดลที่ เป็นแฟรนไชส์นะครับก็จะมีเต็นท์นะครับ 3x3 นะครับ 3x3 1ตัวนะครับแล้วจะมีเคาน์เตอร์นะครับอันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ 1ตัวครับเคาน์เตอร์1ตัวนะครับ จะมีโอ่งนะครับโอ่งมีโอ่งมีฝาโอ่งมีเตา นะครับมีทุกอย่างครับแล้วก็มีเหล็กอบหนูนะครับเราจะมีตรงนี้จะเป็นตู้ใส่หนูนะครับ1ตัวไม่ได้เอามานะครับ แล้วก็จะมีตู้เย็น2คิว1ใบแบบนี้นะครับนี่ตู้เย็น12คิว1ใบแล้วก็จะมีหนูนะครับประมาณ100ตัวนะครับ100ตัวประมาณ5ไซส์นะครับ อันนี้ก็เป็น แฟรนไชส์นะครับทั้งหมดนะครับ มูลค่าก็ประมาณ 35,000 บาทนะครับจริงๆก็คือทั้งหมดมันประมาณ 40,000 นะครับแต่ว่า ผมก็คือเหลือแค่ 35,000 นะครับก็จะมีวิธีสูตรอบโอ่งนะครับ3สูตรนะครับ แล้วก็จะมีสูตรน้ำจิ้ม3สูตรนะครับ ให้นะครับ เนาะก็อันนี้ก็ใครสนใจก็ทักเข้ามากันละกันนี้ก็จะเป็นแฟรนไชส์นะครับที่ไม่มีใครทำไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่มีใครมีนะครับ
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง